ภาพแฟนสาวของติ๊ก กลิ่นสีค่ะ หน้าตาดีมากๆ เปิดภาพภรรยาของติ๊ก กลิ่นสีเป็นยังไงมาติดตามกันค่ะสำหรับดาราพิธีกรชื่อดังของวงการที่หลายคนต้องรู้จักเขากันละค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถเจ้าตัวนั้นคงจะได้เห็นกันจากในรายการเกมพันหน้านั่นเอง เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในวงการมานานแล้วล่ะค่ะ นักแสดงรุ่นใหญ่มากความสามารถ ซึ่งเจ้าตัวเองก็เข้าสู่วงการบันเทิงจากการที่ไปร่วมหุ้นกับซูโม่กิ๊กค่ะเปิดบริษัททิปเปิลทูจำกัด ผลิตรายการเกมโชว์ตั้งแต่แสบคูณ2ในปี 2540 และรายการอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นรักกันสนั่นเมือง เกมพันหน้า จิกับไบรายการยุทธการบันเทิง ทั้งนี้เขายังเป็นดารา นักแสดงและผู้กำกับอีกด้วยนะคะ โอ้โห มากความสามารถจริงๆค่ะ ในวันนี้เราเลยไม่พลาดค่ะ จะพาทุกท่านมาติดตามแฟนสาวของเขา แฟนสาวของหนุ่มติ๊กนั้นเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่หน้าตาดีมากๆเลยเลยค่ะ ปัจจุบันเจ้าตัวจะอายุ 59 ปีแล้วเป็นคุณพ่อลูกหนึ่ง แต่ว่ายังมีภรรยาที่แจ่มสวยเวอร์อยู่เลยค่ะ จะน่ารักกันขนาดไหนเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ